วิธีการประกอบชุดจานยึดพร้อมใบมีดตัดหญ้าแบบมินิ มินิโรบิน มินิ TN1 และมินิ KT ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำน็อตซ้ายถ้วยประกับและประกับจับใบมีดที่ติดอยู่กับหัวเกียร์ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ทำการตรวจสอบน็อตนะคะที่ติดอยู่กับใบมีด ว่ามีการขันแน่นพอแล้วหรือไม่ จากนั้นนะคะ นำชุดจานยึด สวมเข้าไปที่หัวเกียร์นะคะ กดให้แน่นนะคะ กดตรงนี้ให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่ประกับจับใบมีดค่ะ ถ้วยประกับ และน็อตซ้ายค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ ใช้ประแจ สวมแล้วก็ขันให้แน่นเลยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ ชุดจานยึดไปใช้แล้วค่ะ